สวัสดีค่ะ วันนี้แบมอยู่ที่หมู่บ้านสายลม บ้านเดี่ยว สอง ชั้น โครงการติดถนนทวีวัฒนา พื้นที่ตัวบ้าน เจ็ดสิบสามจุดสี่สิบ ตารางวา โดยมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร ภายในตัวบ้านประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สามารถจอดรถได้ สี่ คัน ในส่วนของชั้น สอง มี หนึ่ง ห้องนอนใหญ่ที่เชื่อมกับห้องน้ำในตัว พร้อมระเบียงรับแสง และห้องนอนเล็ก สอง ห้อง พร้อมห้องน้ำ การเดินทางสะดวกสบาย มีเส้นทางหลักเชื่อมต่อ ตัวโครงการอยู่ใกล้โรงพยาบาลธนบุรี สอง และใกล้ตลาดนัดขนาดใหญ่ สนามหลวง สอง โดยมีระยะทางจากถนนสายหลักเข้าหมู่บ้านประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร สนใจทรัพย์รายการนี้เข้าดูได้ที่ bam dot co dot th ขอบคุณค่ะ